โอเคครับผม วันนี้เราจะมา เล่นเกมอะไรวะ อืม เรียกว่า อะไรเลยแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มเล่นก่อน เฮ้ยกดผิด แป๊บนึง กดผิดกดผิด แป๊บนึงครับ กี้ผมกดผิดออกก่อน เข้ามาเข้ามาโอ้ยแบตก็จะหมดละ เข้ามา นี่มันจะรูปอาราเล่นะ เป็นอาราเล่ เอานารูโตะ ไปอยู่นั่นได้ เอามามา นารูโตะ มา อันนี้ เออนี่ก่อน ตาย ตาย ต้องรีบเล่น เป็นด่านแรกนะ นี่เป็นเกมเสียตังค์ ก็เป็นเกม เร็วๆดี แบตลดแล้ว ไป โอเคครับ